เสร็จแล้วค่ะ เป็นเสื้อคลุมไหล่นะคะ เสื้อคลุมไหล่ไหมพรมนะคะ ตรงนี้ถักเสร็จแล้วนะคะ เป็นไหมพรมสามพรายนะคะ สามพราย คอเต่าค่ะ คอเต่านะคะ ตรงนี้ก็แม่ออนใช้ไหมอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะเพื่อนๆ สี่ร้อยกรัมนะคะ ช่วงชายนะคะ ช่วงชาย ชายของเสื้อคลุมแม่ออนก็จะทำประมาณนี้นะคะ ความยาวนะคะจากบน ลงล่างนะคะ ก็อยู่ประมาณนะคะ ประมาณ ต้นขาเรานะคะเพื่อนๆ ในส่วน ในส่วนตรงนี้นะคะ ตรงคอ แม่ออนก็จะ ถัก นิดเธอสลับขึ้นนะคะเพื่อนๆสลับขึ้นสลับกันไปมาบนล่างบนล่างนะคะ พอมาถึงตรงนี้ แม่ออนก็จะลดนะคะ ลดหลักลง แล้วเราก็มา ใส่ลายนะคะ อีกลายหนึ่ง นะคะ อีกลายหนึ่ง ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไม่รู้กี่แถวแม่ออนก็ไม่ได้นับ แต่ตรงนี้แม่ออนจะใช้เข็ม เข็มทองนะคะ ทับสาม เบอร์สามกับเบอร์สี่นะคะเพื่อนๆเข็มทองสองหัวนะคะสองด้าน มันก็จะได้เป็น นุ่มๆนะคะ ตรงคอเรา เป็นคอเต่านุ่มๆนะคะเพื่อนๆยืดหยุ่นได้ นะคะ แต่แม่ออนถักไหมเส้นเดียวนะคะ ไม่ได้ควบสองเส้นนะคะเพื่อนๆถักแค่เส้นเดียว แต่เราใช้เข็มเบอร์ใหญ่นะคะ หัวใหญ่ ทีนี้ ในส่วนตรงนี้ จะใช้เข็มเบอร์ เบอร์หนึ่งอยู่นะคะ เบอร์หนึ่ง เข็มเงินเบอร์หนึ่ง ตรงนี้จะใช้เข็มทองนะคะ แต่ในส่วนตัวของเสื้อแม่ออนก็จะใช้เบอร์สองนะคะ เสื้อตัวนี้จะใช้ฝีเข็ม สามเล่ม <laughs> สามเล่มนะคะเพื่อนๆแม่ออนก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดตามแม่ออนได้นะคะ ทีนี้ ในส่วนตัวเสื้อจะเป็น เปลือกมังคุดนะคะเปลือกมังคุดเข้มๆ เปลือกมังคุดแก่ประมาณนี้เลยนะคะ อ่าตรงนี้จะแม่ออนจะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเสื้อสามารถใส่ได้สองสองทางเลยนะคะเพื่อนๆใส่ได้สองทางเลยนะคะ แม่ออนจะทำไว้แบบใส่ได้สองทาง แบบ เอาข้างไหนเป็นด้านหน้าก็ได้ ด้านไหนเป็นด้านหลังก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่าเราจะใส่ได้สองทางอ่าในส่วนตัวหมวกนะคะ หมวกนี้ แม่ออนถักไว้นานแล้วแม่ออนก็เลยมันเป็นสีเดียวกัน แม่ออนก็เลยเอามาใส่แล้วเอาเอามาใส่ให้น้องหุ่นเขานะคะเป็นสีเดียวกันนะคะ ชุดนี้แม่ออนแม่ออนขายอยู่ที่พันสองนะคะพันสองแม่ออนก็จะแถมหมวกให้ไปด้วยนะคะ อ่าเป็นพันสองนะคะในส่วน ทั้งเสื้อและหมวกนะคะแถมเสื้อแถมหมวกให้ด้วย อ่า ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆใครสนใจทักมาเลยนะคะเดี๋ยวแม่ออนจะทิ้งเบอร์ไว้นะคะเพื่อนๆติดต่อเบอร์แม่ออนได้เลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ